สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านมื้อนี้ พบกับผมดีเจจิ้งเหลนไฟ จะพาท่านผู้ชมไปพบกับร้านอาหารแสนอร่อยครับที่อยู่ทางหน้าเมืองเขาจะว่าขึ้นซื้อหรือซ่าซะเหลือเกินอ่าไปติดตามกับ พวกผมได้เลยครับ Let's go.
Okay. Yeah.
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย รายการนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงในการดำเนินชีวิตของชาวบ้านกลาง อาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสมในด้านพฤติกรรมและอารมณ์ ควรใช้พิจารณญาณในการรับชม เด็กที่ต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำและห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
ตามผมมาเลยเลยครับ อ่าเข้าทางร้านนี้ครับผมทางร้านนี้เข้าผิดร้านทางร้านนี้เลย สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับ น้องอย่างครับเนี่ย
ปุกกี้ค่ะ
น้องปุกกี้ ปุกกี้ส้มตำ อ่ามีอย่างนะครับนี่ครับส้มตำแสนอร่อยนี่บอกนะครับ เมนู
มีหลายตำอยู่ค่ะ
มีอย่างนะครับเนี่ยเอา อันนี้คือ
ไหน
เส้นมะ เส้นมะละกอ
ที่เจ้าก็มาว่าน้ำเบิ่ง
พริก อันนี้นะครับ
มะนาว
อันนี้อะไร
มะเขือเทศ
อันนี้อย่างน้อยนี่เนาะมันนี่อยู่ในนี่
ปลาร้า
ขอเบิ้งได้บ่ครับ เปิดเบิ้งแน่น่ะ เปิดดู เป็นจังไงน้ำปลาร้า โอ้ ต้มมาอย่างดีแล้วครับ สุกเลยนี่ นี่คือน้องปุกกี้นะครับ เอ่อส้มตำอันนี้ครกละเท่าไหร่ครับนี่
ห้าสิบค่ะ มีหลายราคาค่ะ
อ๋อตำลืมผัวมีบ่
โอ้
<laughs> เออ <laughs> ตำจนผัวลืมมาซะ อ๋อมีมะนาว อันนี้ขั้นตอนการ ตำมะละกอพี่น้องอันนี้ไม่ยังนี่
ก็ค่ะ
มะกอก ป๊อกป๊อกแล้วบ่ <laughs>
เฮ้ยกูอันที่ยังไม่ซื้อลุงหอยอยู่ศาลาในเงินนี่
อันนี้อันนี้ลูกค้าพี่น้องเลยนะลูกค้ามาสั่งซื้อ
เป็นลุงอาหาร
เออลูกค้ามาสั่งหลายอยู่ครับพี่น้อง
เงินกูได้เงินหก รถรถจะซื้อ
นี่คือการการถ่ายทำพี่น้องเกี่ยวกับทางด้านส้มตำหอบใส่สิแล้ว
ตำป่าค่ะ
โอ้อีหยังอันนี้
เครื่องตำป่า
ส้มตำปลา โอ้ตำอยู่โคก
ตำอยู่โค
<laughs> แซ่บบ่ครับเนี่ยแซ่บเนาะ
แซ่บ เบื้องหน้าไหมค่ะเลือดแซ่บอยู่ดอก
<laughs> นี่คือร้านส้มตำพี่น้องทางบ้านเขา บ้านนาเมืองหมู่แปดถ้าสนจิตสนใจอย่าลืมนะครับ ส้มตำแซ่บ ฮะ อืม เบอร์โทรมี นี่คือ ร้านน้องเปียแอนน้องปอยนะครับ เมนูก็คือตำปลาห้าสิบบาทครับตำหอยดองก็มี ตำไทยตำโคราช เออตำนับโรเซรีตำหมูยอตำชั่ว ตำขนมจีน
เมนูเด็ดข้างบน
ตำตอนตำแคบตำไข่เอ้ยตำไข่ก็มีวะนี่ ไข่อะไรนี่
ธรรมดา
ไข่ยัง
ไข่สุกนี่แหละจ้า
ฮะ อ๋อไข่ไก่
เมียน
<laughs> ไม่ดูเลย
โอ้ย ไก่เหี่ยงพะนะ
ตัวจังเลย พันนะ
เอ้ยเอ้ย
เออตำธรรมดาก็มีอันนี้ก็คือ
ปุ้น ขนมจีน
ขนมจีนนะครับนี่ก็คือที่กับแกล้ม คือแคบหมูขาดไม่ได้พี่น้อง อันนี้ก็คือกับแก้ม
โน
อันนี้ จ้าเอสวัสดีครับ กำลังกินข้าวอยู่พี่น้องอันนี้ก็ได้
เดี๋ยวมอง บ่กล้ายิ้ม
น้องเปียพี่น้อง กำลังลูกค้ามาซื้อนะครับนี่ ฮะ มาแต่อากาศ โอ้มาซื้อนี่นะ ป่าโธ่ขี่รถใหญ่มากพี่น้องมาแต่อากาศมานะลงทุนมาซื้อส้มตำ โอ้สุดยอดนะครับเนาะ เดียสัน อ่าลูกค้าดีเด่นนะครับนี่ ดูกันดีชัดนะครับแม่ค้าคนสวยครับ ลูกค้าต่างทยอยเขามาซื้อครับซื้ออาหาร เอ่อ ซื้อส้มตำพี่น้องเอ่อไปกินพี่น้อง หลายคน อันซื้อประจำวะครับนี่ นาง ซื้อซื้อซื้อเท่าไหร่นี่ครับซื้อเท่าไหร่นี่ ฮะ
คะ
ซื้อเท่าไหร่นี่ซื้อประจำร้านนี่ราคาเท่าไหร่นี่
สี่สิบ
แซ่บบ่ครับ แซ่บซื้ออย่างนี้ครับนี่ ส้มตำ อ๋ออยู่บ้านไหนครับนี่
น้ำมันน้ำเมือง
หมอบ้านเฮานี่ อ๋อ นี่คือซื้อส้มตำพี่น้องพี่น้อง อ่า
อันนี้เพื่อนนะ
นี่คือบรรยากาศพี่น้องทาง นาเมืองใหญ่พี่น้องเด้อทางมีร้านน้องเปียกับน้องปอยให้ลูกค้าดีเด่นเป็นลูกค้าประจำมาซื้อประจำ อืม
ฟ้า
อันนี้ลูกบ่นี่
น้อง
อ๋อน้องสาวขอโทษทีโอ้ <laughs> น้องสาวคนสวยเอายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหน่อยค่ะ ใส่กล้องบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะเออนี่ครับลูก อันนี้ก็อีกคนนึงครับที่เป็นลูกค้าของทางร้าน
แม่โกโก้
ปกติซื้อซื้อคู่มือป่ะครับนี่
ซื้อบางมือค่ะ
ซื้อบางนึงเมื่อกี้เราบอกครับจากบ้านไหนครับนี่
คะ
จากบ้านไหนครับ
บ้านนาเมืองนี่แหละค่ะ
บ้านในเมือง โอ้ ลูกค้าดีเด่นนี่นี่ ในเมืองใหญ่ป่ะครับนี่
ค่ะ
โอ้ อ่านี่ บายบายโอเคนี่คือลูกค้าของร้านนั้นน้องเปียกับแอนน้องปอยครับ อันนี้น้องอย่างครับเดียวครับสวัสดีครับ
น้องอะไร สวัสดีค่ะก่อน
น้องอะไรคะ
น้องอะไร น้องน้ำขิง
น้องน้ำขิงโอ้โหสุดสุดสุดยอดสุดยอดคนสวยครับอ่ะได้เลยได้เลย บ๊ายบาย <laughs> อ่าน้องน้ำขิงก็ไปแล้วครับซื้อส้มตำ อ่าไปกินครับ อยู่บ้านแล้วครับนี่ ไปแล้วอันนี้น้องอย่างครับนี่ครับ ฮะ <laughs> ฮะ <laughs> น้องอย่างนี่น้องอย่างนี่เอา ฮะน้องอย่างน้องอย่างคะน้องอย่างคะ น้องอะไรคะเอ่ยคนสวยน้องอะไรครับ อันสั่งซื้ออะไรวันนี้สั่งซื้ออะไร ฮะ อ๋อ คนสวยยังดูอะไรไม่รู้อ่ะจักบาทครับสั่งซื้อจักคกนี่
พวกเดียว
คกเดียว โอ้ เพราะว่ากินข้าวเดียวแล้ววะ อืมหืมบ่ เออเฮ้อมีเพื่อนกินด้วย นี่คืออีกหนึ่งบรรยากาศพี่น้องทาง เอ่อร้านส้มตำน้องเปียแอนน้องปอยเห็นไหมครับพี่น้องส้มตำ เออเอามารับประทานแล้วก็จะสี่เลย เออ เอาอะไรมาเนี่ย เอาขนมจีนหนึ่งอันนะแล้วก็
ไป
กับแก้ม
แคบหมู
อ่าแคบหมูด้วย
เด็
เออแคบหมูมาอีกสักสองถุง เออแล้วก็ผักหน่อยคุณแม่นาง เออผักก็มีแล้วนี่เออ อ่า
ขนมจีนมาแล้ว
ขนมจีนอ้าว
น้ำจีนนี่ค่ะน้ำจีนน้ำจีนน้ำจีน
อ่าขนมจีน
อุ้ย
อ่า
แกะใส่แกะใส่
แกะใส่แกะใส่อ้าว
แกใส่แกใส่ ใส่มันหน่อยตัว ทำไม ไม่รู้เรื่องว่าผมตายกับแบบนี้อ่ะ ทำไง มันคืออะไร แกใส่แกใส่
แกะใส่ซะก่อนครับผมโอ้
แกใส่เออ
นี่เมนู เมนูขนมจีนร้าน น้องปอยน้องเปียทางนาเมืองนะครับ
ใส่ทั้งหมดเลยเนี่ย
บอก
โอ้โห
แซ่บ
เอาน้ำกัน เต็มเบิร์ดมันนี่ มึงก็ไม่กล้ามึงยืนเลย
นี่คือ พนักงานในร้านส้มตำพี่น้อง
มีแต่เด็กน้อย
ส้มตำครับพี่น้องอันนี้คือ คือเจ้าของร้านครับ อ่านี่คือลูกค้าครับเด็กเสิร์ฟครับโอ้นี่ฮะ เด็กเสิร์ฟบ้านเฮาครับนี่เออสุดยอดเลยครับนี่ ก็คือร้านน้องเปียกับน้องปอย ทางนาเมืองใหญ่เฮาพี่น้องเออ อุดหนุนกันครับผมรายการฮักบ้านเกิดมื้อนี้ ถ้าท่านผู้ชมไป เบิ่งไปส้มแล้วก็ ถือใจพี่น้องอ่าเดี๋ยวจะพาไปชิมส้มตำอีกสักครกนะครับ สักครู่หนึ่ง นี่คือ อาหารครับทางด้านของ
ส้มตำป่า
ส้มตำป่าที่แม่ค้าได้ตำไปเมื่อสักครู่นี้แล้วก็บัดนี้สิได้มา ทดลองกินเบิ่งพี่น้องว่าที่แซ่บดังคำลืออยู่บ่เนาะอันนี้ก็คือฝีมือจากน้อง ปุกกี้ครับ นี่ก็คือทางด้านของ อาหารมื้อนี้
ส้มไปไหนเอาส้มให้
นี่นี่ครับคือ คือเอาส้มมาครับ นี่ นี่ก็คือ อาหารมื้อนี้ครับพี่น้องมันมีอย่างแน่ก็ส่วนผสมเนี่ย
มีหมูยอ
หมูยอ
มีหน่อไม้
มีหน่อไม้
เห็ดหูหนู
เห็ดหูหนู
โอ้ยายแจก
เออนี่ก็คือดาราผ่านกล้องครับพี่น้อง <laughs> นี่ก็คืออย่างกับส้มตำ
ส้มตำป่า
แล้วก็เส้นอย่างก็ดี ขนมจีน โอ้นี่แซ่บพี่น้อง ตำปลาเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะขอชิมสัก
ตำป่า
สักหน่อยเนาะครับเนาะสักนิดหน่อยเนาะ เนี่ยมันจะแซ่บอร่อยบ่พี่น้อง อืม อืม อืมอร่อยครับเยี่ยม
อันใด
ถึกปากครับถึกปาก
แก้มหอมแก้มแคมหมูพร้อม
แก้มครับครับผม อืม อ่ะพวกเรามากินกันแซ่บกันเลยเร็ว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 มามาอืม
อืม แซ่บ
<laughs>
บะมัน
อืม
แซ่บ
นะคะยิ้มนะครับอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อย
อ่า มีมาทุกรุ่นพี่น้องนะปันกันกิน อันนี้เบ้ายังครับนี่
มาซีโต๊ด
ฮะ
ซีโต๊ดฟาร์ม
ที่โต๊ะฟาร์มอันนั้นนะ อันนี้เด้อ
<laughs> อยากอาย
เบ้ายังนะ เสื้อแดงนะ อันนี้เด้อสัตว์เสื้ออันนี้เด้อเบ้ายังนี่
บาวสุดรอครับ
ฮะ
บาวสุดรอครับ
เออสุดหล่อนี่เด้อน้องคนสวยเนี่ย
บาว
น้องยังนี่น้องยังนี่
น้องปอยค่ะ
น้องปอยโอ้เจ้าของร้านครับน้องปอย นี่ได้บรรยากาศครับทางบ้านเฮาแซ่บ อ่าผมชิมแล้วครับอร่อยจริงๆครับ สุดยอดสุดยอด ครับรายการฮักบ้านเกิดมื้อนี้กับผมก็ ขอ เอ่ออำลาแล้วก็ขอ จบรายการอยู่ในการกับการกินเนาะพี่น้องเนาะ การรับประทาน ส้มตำน้องปุกกี้ครับ นี่คือน้องปุกกี้ เอ่อคนสวย เอ่อไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าเอ่อ ที่มีเรื่องหยังในต่อไปครับกดติดตามนะชอบถ้าถูกใจ เอ่อเบิ่งรายการแล้วถ้าชอบถ้าถูกใจก็ขอให้พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดถูกใจได้เลยนะครับมื้อนี้ เอาไว้สำนี้ก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับบ๊ายบาย เย้
วิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ได้ดูวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์นะครับถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์นะครับหรือชอบมากๆเลยนะครับก็ขอให้กด subscribe เลยนะครับเพราะว่าจะได้ติดตามช่องของผมนะครับและก็จะได้ไม่พลาดในคลิปวิดีโอต่อไปของผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ